เข้าหนังหง มาจากเข้าหนังหงแล้วก็ลงมาเข้าบางเตยเข้าบางเตยแล้วเสร็จแล้วลงมาในคลองบางเตย
นะจุดไหนก็ตามความบางเตยเขาสองเขาไม่ประสาน
เนี่ยมันจะมีทางนี้หยดก็มันจะชนกันถึงไปออกทางนี้ทาง
แล้วเป็นปูจัมโบ้เป็นปูย่อยๆเป็นปูเล็กไม่มี นั่นทำให้ก่อน
ต้นน้ำของคลองบางเตยนะมาจาก เขาเรียกเข้าหนังหง มาจากเข้าหนังหงแล้วก็ลงมาเข้าบางเตยเข้าบางเตยแล้วเสร็จแล้วลงมาในคลองบางเตยแล้วก็ไปออก นอกเล่คือนาเกาะมากคือมันผ่านสามหมู่บ้านผ่านหมู่หนึ่ง ผ่านหมู่สองแล้วผ่านหมู่เจ็ด สามหมู่บ้าน
แล้วก็ลอดใต้สะพานมา
อ่าลอดใต้สะพานลงจากคลองนะครับพอนออกไปนอกเล่ก็มาก
อ๋อ
เอาปังอา เอาปังอาเลยลงเอาเอาเลยเต็มลงในเอาทีเดียวพอบอกออกจากคลองนี้
เนี่ยหรือออกจากนี้ครับ
แล้ว
จากกล่องนี้
ไปไปไปไหน
ผ่านผ่านจากนี้ครับ
ผ่านเกาะแมงดา
ครับแต่ว่าทีเด็กนะมันจะมีหยดกองเนี้ย ไปทางนี้ก่อน
อันนี้คือคลองอะไรคะ
ผ่าน กับ คลองวังดวน
อ่า
ผ่านทางคลองวังดวนเสร็จเลยคราวนี้มันจะมีทางนี้หยดกองมันจะชนกันคือไปออกทางนี้ทางคลองเก้าเท้า คลองเท้านี้ผ่านผ่านมาทางเกาะแมงดาเลียมาทางนี้ครับ ถึงเลียเสร็จแล้วก็มามองมามามาจุ่มแก่หมู่บ้านชาวประมง ตรงนั้นยังอยู่กลุ่มนึง
ครับเรือเล็กอ่ะเห็นไหมเรือเล็ก เรือใหญ่ไม่ค่อย
ครั้งสมัยห้าสิบปี เออว่าเจ้คิดว่าปีมาแล้วน้องก็จ่ายเรือ ไปทางเรือไปทางหัวเข้าต่อยหัวปังหัวเข้าต่อยไปทางคลองคลองนี้คลองบางเตยเนี่ยแล้วก็เข้าทางหัวเข้าต่อยไปข้าปังอา
เนี่ยเมื่อก่อนไปตลาดบางงานเนี่ยก็ทางสายเนี่ยครับครับเนี่ยขึ้นไปตลาด
เรือจุ่มมาตึงเกียงนาเขาแดงก้าวไปจุ่มเขา
เจ็ดแปดสิบปีร้อยปีมาแล้วเราเกิดมานี่ไม่กว่าตั้งเราจำความได้นี่เขาเหยียบเขาแดงหมดแล้ว แม่มีข้างข้าวเยอะ
มันมัน
มีทำไม่ขอนนั้นเยอะกว่าทำไม่นี่ทำไม่ขอน
ข้าวไปในนั้นเลยคือเสียงจะร้องจี้ไปหมด
หมายความว่า โอ้ สมัยก่อนแกผมขึ้นไปเอาขี้ข้างข้าวนั้น ไม่อยู่บนบ้านเลยไม่ลงมาอยู่นี่ที่ประมาณยี่สิบกว่าปีมาแล้วหมายความว่า ไม่มีไม่มีได้ยินไร ว่าไม่มากันเพราะสมัยนี้มันแบบว่า กันเพื่อ มัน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 กลัวคนไรแบบนั้นนะ มันกลัวคนไรหมาคนสมัยก่อน มันไม่ไกลคนปล่อยถึงสมัยนี้กลางคืนมีคนโลกเปียวกลางวันมีคนตกหู นั่นแหละมันยัง มันมันมีเที่ยงคนหมาสมัยก่อนนู้น้อย เดือนอะไรยินละคนละคนเนี่ยนะ ไม่มีใครกล้าไปทำไรไหม เอาเรือคุดนี่ก็ประมาณไอ้นี่ลังลาทุดนี่ก็ประมาณสามมาสามสี่หน่อย สามมาสามสี่นี่ลาทุดแล้ว
เรือโคตรนี้ทำลายทั้งป่าชายเลนทั้งกลำคลองนี่ทำลายหมดเลยครับ คือคือต้นไม้ไม่เลือสักต้นนึงนี่แต่ในเอานี่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเอาเรือคุดเกิน ตรงนี้ต้นไม้ต้นเดียวก็ไม่เลือประมาณทำที่รอยไหลเตียนทุดลูกลูกตาไป
ไม้ที่เขาสานนี่เอาไปทำอะไรไหมคะ
ไม้ไม่ไม่ได้จ่ายประโยชน์ได้เลยครับคือเขาเขาจะจ้างให้คนทำทำทำผลก็จะทำผลคือเอาไม้กองกองกองเลยก็เผา ถึงแต่ตอนนี้เขาก็ลอยน้ำไปมั่ง ถ้าไม่นั้นก็เขา จ่ายแมคโครบด บดจนเรียบหมดถ้าไม่ทำมันนั้นเรือคุดก็จะเข้าไม่ได้ เรือคุดคือมันแต่ใช้หม้อร่องกลาง ใช้หน้านี่คือควานไปเรื่อยมุนไปเรื่อยคุดดินไปเรื่อย มันทำแบบนี้จนจนเตียนมัดตั้งคลอง เต่าท่านเต่าท่านเนี่ยมันมีอยู่ก้อนเลยครับคือก้อนอย่างเรือคุดแต่ว่ามันก็ ก็ทำได้เรื่องปลาชายลีนเต่าท่านนี้ ปลาอย่างเดียวก็คือทำ ตอนนั้นก็คือไม้ข้างๆคลองเหมือนกันแหละตอนนี้ไงที่ที่ที่เขาทำเขาเรียกว่าไม้พังกาวัวซุ้ม จึงเป็นไม้ที่ช่วยห้ามต้นสือหรือนั่น เขาเอามาทำเต่าท่านมันไปเผาท่าน
ก้นแล้ว ก้นใหญ่ๆมันก็ผ่าผ่าที่ทุกบรรทุกเรือมาทำผ่านเป็นตาดีอ่ะน้ำหนักดีชอบ ครับ กลับบ้าน ของฐานมั่งกลับบ้านมั่ง
บางเตยส่วนมากจะทำอาชีพพงฟางประมาณสามสี่สิบคน เที่ยวหนึ่งเที่ยวนี้ นี่นี่ตรงนี้มันมันคว้างขึงขึงคลองแล้ว เที่ยวหนึ่งก็ประมาณเป็ดปากเก้าปาก พงฟางนี่ตรงนี้ตอนหนึ่ง นี่ไปปาก ปากของนอกนะครับพอมาถึง ปากของนี้ตรงนี้ตอนเหล่าตรงนี้มีมีอยู่ประมาณสิบกว่าปากเหล่า มาถึงตรงนี้ ผล นี่นี่นี่ไปปากของเขาแดง ปากของเขาแดงนี่ก็มีนี่ช่วงนี้ช่วงที่ผมฟังมา จนมาถึงปากกอเมงดานี่ต้องข้ามปากตรงนี้ มันมีเป็นตอนเป็นตอนผมฟังแต่แต่มันมีได้ทุกทุกทุกเองเนี่ยผมฟังก็คือว่าถ้าถ้ามีผมฟังนี่ปลาเหล็กปลาน้อยช่วงน้ำใหญ่นี่ ที่ที่ชาวบ้านที่ทำผงฟางไปผ่าขึ้นคลองตรงนี้นะครับนี่เกี่ยวว่าผ่านนี้ วันหนึ่งผมกล่าวว่าประมาณเป็น เป็นถึงสิบตันก็มีวันวัน พอผงฟางปากปากเขาได้คนที่อร่อยลูกปลาปลาไม่รอดหลากกันมาเลยลูกปลาเล็กๆแค่ไม่ได้เยอะไม่ได้ค่ายปลาไก่ทุ่งภูเก็ต พอพอ โทษเจ้าหน้าที่เขาเขามาจับเขามามา ฝังลักมัด ชาวบ้านเราต้องมีอาชีพนั้นอย่างเดียวเขา ไม่ได้ทำไร บางคนเขาก็เลิกไปเลย ถึงไอ้ส่วนที่ไม่เหลือก็คือมามาจัดตั้งกลุ่มผมบางยันแล้วก็บางมุซา สามคนนี้คือเป็นแกนนำของหมู่บ้าน คือในในในหมู่บ้านกลุ่มเล็กๆจัดตั้งป่าชุมชนขึ้นมาก็กระทำกลุ่มกันมาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้ รู้สึกว่า มัน มันเริ่มสมบูรณ์ขึ้นมาได้ได้จริง ความพร้อมก็เราก็เริ่มมีมากขึ้น ชาวบ้านก็ให้ความร่วมมือดี รู้สึกว่ากุ้งห้อยปูปลาในคลองนี้มันดีขึ้นปลาสวยงาม มีพร้อมหมดในในในคลองบางเตยส่วนมาก บ้านปลานี่นะครับ ก็เกิดเกิดจาก มีความคิดตอนที่เราทำป่าชุมชนตอนตอนที่เราทำป่าชุมชนตอนนั้นนะ มัน เขาบอกว่าลูกกุ้งลูกปูลูกปลาที่ตัวอ่อนของมันนะมันจะขึ้นมา มามาพักผ่อนตัวตัวเล็กของมันนะอยู่ในในป่าชายเลนแต่แล้วพอพอช่วงตัวมันใหญ่ หรือว่ามันก็ต้องอยู่ไม่ได้ในป่าชายเลนมันก็ต้องลงกลับไปอยู่ในคลองพอปลาพวกนี้มันจะอยู่ในในคลอง แล้วแล้วถ้าถ้าลงไป มันมีอาชีพประมงหลายอย่าง กว่ามันจะลงไปถึงคลองนั้นบางทีทุก จับไปหมด ซึ่งเรามาคิดว่าบ้านปลาบ้านคน เราน่าจะทำบ้านให้มันอยู่มันจะได้มีที่หลบ นี่นี่นี่คือคิดว่าแนวแนวคิดของระดับชาวบ้านเราเรา คิดว่าน่าจะทำบ้านให้มันอยู่
สัตว์น้ำ ต่างๆนะ มันจะไม่มีที่ปักที่ผึง เลยมาทำบ้านปลาให้กับ แต่ ชาวบ้านคือ ถ้าเกิดว่า ปลาบ้านปลาเนี่ยเป็น ขึ้นมาได้จริงปลามาผึงมาปัก แล้วให้ชาวบ้านได้ไปตกเบ็ดหรือว่าได้ วางอวนหวาไปตามเรื่องมันคือให้ผลประโยชน์กับชาวบ้าน
น้ำไม่เข้มเลย
จืดเลยยังไงเนี่ย เช็คเลยเดี๋ยวผู้ร้านน้อย
ด้วยยังนะ ด้วยยังนะ
ด้วยนะพี่นาวกับข้าวแกง
ต้นต้นไม้กับสมบูรณ์เนี่ยแค่นี้เลยด้วยครับด้วยความมือ
มันเนี่ยมันชน มาขึ้นเนี่ยมันพอต้องผ่านหินนี้ก่อนมันจะขึ้นมาแค่นี้
แล้วผ่านเห็นลูกช้างแล้วเราก็ผ่านตรงสะพานบางเตย
ครับเนี่ยปั้นผ่านนี้
แล้วก็ลอดสะพานขึ้นไป
ครับเราจะผ่านลึกมาสุดมาสุดปลายน้ำอย่างนี้
ค่ะ
ก็เวียนกลับเวียนกลับลงมา
ทำไมถึงไปต่อไม่ได้นะ
ได้ครับ
ตื่นนะ
มันอ๋อนี่มันตื้นมันหินหินมากเลยวิ่งไม่ได้ไม่สามารถวิ่งได้เลยครับ
ค่อยลั่งแล้ว
ถอยหลังถอยหลังไล่
ค่อยลั่งแต่ลั่งนี้ก่อนนี้ไม่พอแล้ว
ขณะนี้เรามาถึงจุด สุดแล้ว
เรามาถึงจุดสุดแล้วนะครับ เนี่ยได้กินข้าวผัดปลาหน้าทนแล้ว
ไม่กลัวเรามีวออยู่
ผมเล็กยังว่ออยู่
เรามีวอเราไม่กลัว
วอก็ช่วยเหลือใครไม่ได้ วอแต่ว่าใครไม่เปิดรับ
ไม่ไม่ไม่ เราขึ้นกล่องโง่เลยกว่านี้นะที่ได้มามั่ง เอาวิ่งออกเลย
จงเขากวดรู้กวดรู้กันนู่นนี่แหละมัน
เขาขวดลูกตรงนั้นแล้ว
แต่ว่ารู้มันอะไรนี่หน่อยในบางรถ ก็เป็นหมู่หลังนี้ใกล้บ้านอย่างนี้
เฮ้ย
นั่นแหละแค่เดียวเลย
หวานั่นเลย
นั่นนะ
โอ้ยเจ็ดนั่นไอ้พวกนู้น
หมูร้อง
ร้อง